ครับสวัสดีครับคุณม่อนครับสั่งครับ
ค่ะ พี่กันจะมีอะไรไหมสำหรับสัปดาห์นี้สัปดาห์ที่แล้วไม่มีอะไรเลยเนาะ
ไม่มีหนที่แล้วที่ไม่มีครับก็คือยังมองตลาดมันเป็นอย่างนี้อยู่อะครับคุณม่อน
อ๋อสัปดาห์นี้ก็ต่อเนื่องนะคะพี่กัน
ก็ยังลงครับอย่างที่เมื่อกี้คุณม่อนเกริ่นไปว่า
ค่ะ
ตลาดเองก็ผิดหวังนะครับที่ไม่ออก QE 3 มานะครับไปออกเป็นการขยาย Operation Twist ไปจนถึงปลายปีนะครับ
ค่ะ
ขยาย Operation Twist อะไรก็เพื่อต้องการกดดอกเบี้ยระยะยาวให้ต่ำนะครับ
อืม
พยุงอสังหาไว้ก่อนนะครับเขาทำโดยการที่ขายพันธบัตรระยะสั้นสักไม่เกิน3ปีเงี้ยแล้วก็ไปซื้อพันธบัตรระยะยาวประมาณอายุประมาณสัก6ปีในจำนวนเท่าๆกันใช่ไหมครับอันนั้นก็เป็นเรื่องของการกดดอกเบี้ยไว้นะครับ
ค่ะ 6 ปี ค่ะ ค่ะ
แต่ว่านักลงทุนหรือตลาดหุ้นเนี่ยอยากเห็น QE 3เลยเรียกว่าหวังสูงอ่ะ
อยากให้เงินสะพัดทั้งโลก
หวังสูงไป
<laughs> สูงไป
QE 3 ไม่ได้ออก QE 4อีกผมว่ามันอาจจะหวังสูงไปหน่อยตรงนี้นะครับ
แต่พี่กันก็มองแบบนี้มานานแล้วว่าไม่ต้องหวังใช่ไหมคะ
ไม่ต้องหวังครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมก็เชื่อว่าเขาจะออกนะครับแต่คงไม่ใช่ตอนนี้จะออกในช่วงไหนเป็นช่วงที่เขาจะต้องมองทุกอย่างดีแล้วนะครับว่าเศรษฐกิจกำลังจะเหินขึ้นนะครับเอาตัวนี้ดันเข้าไปเพื่อให้เศรษฐกิจมัน
อืม ค่ะ อืม พุ่ง
พุ่งเป็นไปตามคาดหวังนะครับสำหรับ
ค่ะ
QE 3เราก็ไปฝันกันต่อในช่วงสิงหา
สิงหานะพี่
นะไปสิงหาแล้วครับรอบนี้ไม่
อืม
ไปประชุมรอบนั้นกันเลย
ค่ะค่ะพี่กันก็บอกให้เป็นลุ้นถ้างั้นกลยุทธ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้จะต้องปรับกลยุทธ์แบบไหนคะ
นะครับ กลยุทธ์ตรงนี้นะครับก็รอรับแล้วกันนะครับรอรับแถวแถวสัก150ลงมานะครับเซ็ตนะครับดัชนี1150ลงมา
ค่ะ
นะครับเป็นช่วงที่น่าจะเข้าไปรับหุ้นได้นะครับ
อืม
ผมว่าช่วงนี้อย่างน้อยๆเนี่ยไอ้เรื่องของความเสี่ยงในเรื่องของการที่จะออกจาก
ค่ะ
EU เนี่ยมันก็น้อยลงนะครับแต่ถามว่าปัญหายังมีอีกไหมว่ามีอีก77ข้อเลยที่รัฐบาลกรีซต้องทำให้ทันภายในสิ้นเดือนนี้นะครับหลายๆข้อที่ต้องปฏิบัติ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็เป็นเรื่องยากทีเดียวซึ่งเนี่ยอย่างเนี้ยเดี๋ยวก็กลัวสเปนเดี๋ยวก็กลัวอิตาลีมันก็จะมาเรื่อยๆประกอบกับตอนนี้ข่าวเรื่องประชุมมาตรการที่หมดแล้วนะครับไปตอนรู้สึกไปเหลือปลายเดือนแล้วไปเหลือปลายเดือนเกี่ยวกับ
อ๋อก็จะมีข้อมูลข่าว ค่ะค่ะ
EU Summit แล้ว
อืมค่ะ
นะครับ
ค่ะ
นอกนั้นก็คือตอนนี้เนี่ยตลาดเนี่ยนะครับมีความคาดหวังต่อมาตรการอยู่เรื่อยๆ
ค่ะ
พอมีประชุมอะไรทีก็ทุกคนก็จะคาดหวังว่าจะมีมาตรการออกมา
อืม
นะครับอย่างนั้นเนี่ย
ถ้างั้นเองค่ะ
ผมมองว่ามา พอประชุมแล้วไม่มีอะไรออกมาก็จะมันก็ sell on fact ด้วยถ้าสังเกตดู
ค่ะ
วันจันทร์เนี่ยนะหุ้นลงเพราะว่าอะไรก็ sell on fact
อืมค่ะ
ว่ากรีซไม่ได้ออกเพราะว่าขึ้นมารอรับแล้วนะครับวันนี้ก็อะไรก็คือไม่มี QE 3ก็ sell on fact ไป
ค่ะ
ครับ
ก็ sell on fact ไปแล้วนะคะ fact ไป16จุดนะคะวันนี้
ครับ นั่นนี่มันเล่นแล้วพอเวลาลงมันเหนื่อยนะครับมันลงแล้วมันก็คือมันลงลงลงเงี้ยแล้วเราก็ต้องซื้อคือหมายถึงว่าเราก็ต้องซื้อดักตอนลงเนี่ยนะครับแต่ว่ารอจังหวะหน่อยแล้วกัน
ค่ะค่ะ อืมค่ะค่ะ
นะครับหุ้นดีๆผมก็มีเกลื่อนตลาดนะครับ
เกิดตลาด
เกลื่อนเลยครับ
จะเอาตัวไหนเอาตัวไหน
แผ่รอเกลือนแล้วแต่ไม่มีใครซื้อตอนนี้
เอาตัวไหนคะเอาเกลื่อนมาขอสักกลุ่มนะคะพี่กัน
ได้หมดพูดถึงก็ยังได้นะ CPALL ก็ยังได้นะกลุ่มแบงก์ก็ยังได้
อ๋อเชียร์อยู่
ผมแบงก์นี่คือแต่อย่างนี้มันวันนี้มันมีข้อดีอย่างเงี้ยเห็น
ค่ะ
volume ไหมครับ 17,000 เนี่ย
อ๋อมันนิดเดียวเองเนาะพี่กัน
มันนิดเดียวครับมันนิดเดียว
มันเกิดอะไรขึ้นก็คงไม่สาหัส
ไม่ฮะอาจจะแค่อะไรนะนิดหน่อย
อืม ของคงไม่ตกเยอะกว่านี้
ไม่ถึงกับสาหัสสากรรจ์ฮะ
อืมค่ะ
ดังนั้นถ้าลง volume น้อยเนี่ยในด้านเทคนิคแล้วดีถามว่าที่ผ่านมาเนี่ยรู้สึกถ้าผมจำไม่ผิดวันจันทร์เนี่ยมันยืน1163ไม่ได้นะครับ
ค่ะค่ะ
ขึ้นไปบวกแล้วโดน sell on fact ออกมามันทำให้กราฟเนี่ยมันก็บอกว่าจะมีการปรับตัวเหมือนกัน
อืม
นะครับนั้นหุ้นเนี่ยจะกลับไปยืนได้วิ่งต่อไปได้จริงๆแล้วนักเทคนิคเนี่ยเขาดูกันที่1185 นะครับถ้าวิ่งไปถึง1185แล้วเนี่ยแล้วยืนได้เนี่ยมีโอกาสที่จะไปต่อ
ค่ะ อืม
ครับนั้นในช่วงนี้กรอบ
จะยืนแต่ไม่เห็นไปค่ะ
หุ้น น่าจะอยู่ประมาณนี้ครับ 1150บวกลบนิดหน่อยนะครับจนถึง1180ครับผม
อ๋อ ค่ะ อืมอืมเมื่อวันจันทร์ก็เกือบแล้วนะ1181แล้วนะ
หน้า81แล้วทีนี้มันเลือกปิดด้านล่างไง ลงมาขายกันเรื่องไม่มีอะไรแล้วพอข่าวเรื่องกริสออกมาตอนนี้เริ่มคิดต่อเลยไม่จริงมั่งมาตรการยังใช้ไม่ได้นะครับมีเรื่องราวต้องทำจ่ายไหวหรือเอาคิดต่อกันอยู่อีก
<laughs> ค่ะ พี่การให้ตาม CPALL นี้ราคาที่พี่การให้ซัดต่อนี้อยู่ที่ระดับประมาณราคาเท่าไหร่คะ
ตรง CPALL เนี่ยนะครับผมคิดว่าเนี่ยลงมาวันไหนลบๆเนี่ยลงมาสัก32 33เนี่ยก็น่าจะซื้อได้ครับตรงนั้น
อ๋อซื้อทยอยซื้อระดับราคา 32 33
ครับ ครับ ครับก็รับไปบ้างแต่วันที่วันไหนลบก็เข้าไปซื้อบ้างก็ได้นะครับมันมีลบ
อืม ค่ะค่ะ วันนี้ก็ลงไป50สตางค์นะคะพี่กัน
มันอย่างน้อยไปนิดไหมผมว่า50ตังค์นะน้อยไปหน่อย
มันน้อยอยากให้ลงกว่านี้
ลงน้อย นี่ยังไม่เรียกลงเลยเพราะผมว่า50ตังค์นะ
อ๋อลงไปอีกสัก2 บาทพี่กันรับแน่เลย
ครับครับแต่อย่างไรก็ตามว่าตลาดขาขึ้นกลับมาผมก็ซื้อนะเพราะตัวนี้ก็เป็นตัวที่เราก็ทางฝ่ายฟินันเซียไซรัสฝ่ายวิเคราะห์เราก็เชียร์อยู่ตลอด
33 บาท อืม
นะ
ค่ะ
แล้วก็ อย่างเรียนนักลงทุนเพิ่มอีกนิดหนึ่งอาจจะเรื่องของสเปนเนี่ยนะครับจะเห็นว่า
ค่ะ
bond yield 7% อย่างเงี้ยจริงๆเป็นเรื่องปกติ
ค่ะ
นะครับคือประเทศมีปัญหาเนี่ยบอนด์มัน7มันยืมกันไม่ได้มัน 7% อยู่แล้วล่ะ
เออก็ปกติเนาะแล้วทำไมมันจะเป็นข่าวร้ายล่ะคะ
ใช่ครับมันทุกคนเนี่ยเขาดูปกตินี่ข่าวที่เขาดูกันก็ดูว่าเอ๊ะตัวยุโรปจะมีเงินกู้พอหรือเปล่ามากกว่า
อืม
นะครับเงินช่วยเหลือนะครับ
ก็เห็นทาง BOJ ของธนาคารกลางญี่ปุ่นนะคะให้ข่าวเมื่อวานนะคะบอกว่าธนาคารกลางทั้งโลกพร้อมที่จะหาเงินมาช่วยกันละ
ที่จะมี ครับ ฮ่าฮ่า ก็ดีก็คือช่วยกันกู้ก็คือต้องให้แบงก์ชาติไป
ค่ะค่ะ
ลุยไปช่วยกันนะครับแต่อย่างที่บอกครับบางท่านจะเห็นโอ้
อืม
bond yield ไป 7% นี่ผมว่ามันเป็นเรื่องปกติของประเทศที่มีปัญหา
อืมค่ะค่ะก็ไม่เป็นไรนะคะ
ครับ อาจจะไม่ต้องครับไม่ต้องตกใจมากครับ
ค่ะพี่การคะอยากถามหุ้นของการบินไทยนะคะกำลังเกิดเรื่องกันอยู่ในตอนนี้จะหุ้นตัวนี้ขึ้นเอาขึ้นเอานะคะ
ครับ อ่า ก็คงเป็นเรื่องของผมว่าที่ผ่านมานะมันลงแรงไปไหมนะ
ค่ะ
ในเรื่องของการที่มีการปรับเปลี่ยนผู้บริหารนะครับ
ค่ะ
ซึ่งผมคิดว่าในระดับราคาเนี้ยก็ยังมีเป็นปัจจัยพื้นฐานอยู่ได้นะครับ
อืม
แล้วก็ในเรื่องของเขาเรียกอะไรอะฟันเทคนิคนะครับ
ค่ะ
เทคนิคเนี่ยนะครับเราก็มองว่ามันน่าจะไปดูน่าจะไปชนแนวต้านได้สักประมาณ 14.50 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
หืม
ลองไปดูแรงต้านตรงนั้นอีกที
อะไรเทคนิคอะไรพี่กัน
ครับ
เทคนิคอะไรคะสี่ สี่ซ่า 50
ไม่ 24.50 ครับ
อ๋อตกใจหมดเลย
คุณม่อนนี่สงสัยต้องเลย
<laughs> ไม่ใช่เคยได้ยินว่าการบินไทยเคยถึงอะ
อายุเท่าไหร่นะปีนี้ อายุเท่าไหร่แล้วครับ
<laughs> ยังฝันอยู่ยังฝันอยู่พี่การฝันอยู่
อ๋อฮะ
อืมฝัน
ก็คือแถวๆนั้นนะครับ
<laughs> 24.50นะคะ
ครับโดยเนี่ยเป็นแนวต้านนะครับ
ค่ะอืม
แนวรับก็อยู่แถวๆประมาณเนี้ยตอนนี้มันขึ้นมาเท่าไหร่ 22.80 แนวรับแรกก็จะเป็น
ค่ะค่ะ
22.30
อ๋อ22.30นะคะแนวต้าน 24.50
ครับ ครับผม
อ๋อก็โอเคนะพี่การนะ
ครับในแง่เทคนิคนะครับในแง่พื้นฐานผมพูดได้ฟังไปบ่อยๆแล้ว
อ่าราคายังต่ำกว่านะคะ
นะครับ ครับยังต่ำกว่าเราก็รอรับแต่ทุกวันนี้มันก็เขียวสวนขึ้นมาเหมือนกันเนาะ
ตามบุ๊ก ค่ะค่ะใช่ค่ะหลังจากที่ได้มีการปลดดีๆออกแล้วนะคะ
ครับครับ
ก็ยังเขียวไปเขียวมานะคะสำหรับบริษัทการบินไทยนะคะ
ฮะฮะ ครับ
เพราะประเทศไทยเอง นี่เราคุยกันเรื่องกรุงเทพมหานครน่ะได้รับจัดอันดับเป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยวอันดับที่3ของโลกที่คนเดินมาเยอะที่สุดนะ
อ๋อจริงๆผมว่าก็จริงไม่มีที่ไหนที่หาอะไรทานได้ตลอดทั้งวัน
อืม ค่ะอืมเนาะ
ที่จริงน่าจะเป็นที่หนึ่งด้วยนะผมว่า
เหรอลอนดอนที่หนึ่งปารีสที่สองค่ะ
ใครนะฮะใครที่สองนะฮะ
ลอนดอนที่หนึ่งปารีสที่สองค่ะ
โอ้ยสู้เราไม่ได้หรอกมัน
แต่แต่ของเราอันดับหนึ่งของเอเชียไงคะพี่
ใช่ใช่ปารีสกับลอนดอนหนูหาอะไรกินได้ไม่เหมือนบ้านเราหรอกตี
อืมเรา
3ตี 4ก็ยังหากินได้เลย
อืม <laughs> เราชนะสิงคโปร์เพราะ
ที่ลอนดอนกับปารีสมีแต่ผักบุ้งผักกระเฉดผัดผัก
โอ้ใช่ใช่
บ่าย 3 4 โมงไม่สี่ตี 4ตี 5 ไม่มี
อืม อืม
บ้านเราเนี่ยสนุกสุดแล้ว
มี เนาะมีทั้งผักบุ้งไฟแดงสดๆร้อนๆจากเตา
ครับ ใช่หิวเมื่อไหร่ทานได้เมื่อนั้น
ได้ตลอดทั้งวันทั้งคืน
ครับแต่บอกว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคนไทยก็นะยิ้มแย้มต้อนรับขับสู้ดี
อืม ค่ะ อืมงั้นเราก็มาซื้อหุ้นไทยกันต่อถ้าหุ้นตกตกอย่างเงี้ย
อะไรนะครับ
เราก็มาซื้อหุ้นไทยกันต่อถ้าหุ้นตกตกแบบเนี้ย
ทำไมนะฮะเพราะตอนนี้สัญญาณไม่ดี
อ๋อถ้างั้นถ้าเรากินของไทยทำอาหารไทยก็มาซื้อหุ้นไทยนะคะ
ฮัลโหลพอดีสัญญาณไม่ชัด
อ้าวพี่กันโทร
ฮัลโหลครับได้ยินแล้วครับ
ได้ยินไหมคะพี่กันคะ
ได้ยินแล้วครับ
อ๋อไม่ก็เลยบอกว่าถ้าหุ้นตกหนักขนาดไหนอ่ะต้องซื้อหุ้นไทยต่อนะ
โถเอาไปผูกกันซะด้วย
นะ
อุตส่าห์เอาไปผูกกัน
<laughs> เรากินของไทยซื้อหุ้นไทยกำไรของเรา
ได้ครับคุณม่อน ได้ ครับ ก็ถือว่าเองก็ยังหนักเรื่องเศรษฐกิจอย่างก็ เราก็ยังมองไป
อืมพี่กันหายไปแล้ว ไม่เป็นไรค่ะก็ว่ากันไป